These fighters here weighed in at sixty-six kilograms. And once again, the fighter standing here in the blue corner, he is twenty-one years of age, stands one hundred seventy-three centimeters tall, with a professional fight record of twenty-four fights,
ร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรครับหกสิบหกกิโลกรัมยี่สิบเอ็ดปี
nineteen wins from Hungary. Please give it up for Patrick Sana.
แพทริกซาน่านักรบแม็กย่าจากฮังการียุโรปครับ
นักชกจากมุมแดงครับอายุ สิบเจ็ด ปีจากสงขลาประเทศไทยนักชกคนนี้สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรชกมาแล้ว สี่สิบหก ไฟต์ชนะ สามสิบสาม และเสมอ สอง ขอเสียงปรบมือให้สมิงหนุ่มศิษย์หนุ่มน้อย
มาแล้วครับนกกรงหัวจุกจากสงขลาครับ
from Thailand.
หัวแหลมๆแบบนี้ไม่ใช่ใครครับสมิงหนุ่มศิษย์หนุ่มน้อย
ร้อยแปดสิบกับร้อยเจ็ดสิบสามครับหกสิบหกกิโลกรัมสิบเจ็ดกับยี่สิบเอ็ดปีครับ อ่ะ สดกว่าสูงกว่าครับแต่ยี่สิบเอ็ดปีก็กำลังห้าวแล้วสำหรับแพทริกใครจะอยู่ใครจะไป hardcore ลุ้นกันครับ
หัวแกนี่แหลมเป๊บเลยนะครับสมิงหนุ่มครับนี่คือเอกลักษณ์ประจำตัวของเขาแหละครับ
เนี่ยถ้าผมเสียทรงนี้ไม่มีแรงต่อยนะ <laughs> สมิงหนุ่ม
โอ้วันนี้สูงกว่าแพทริกซาน่าเห็นได้ชัดเลยครับ อย่าไปครับยับซ้าย หัวแข้งซ้ายครับ รักษาระยะห่างไว้ครับ อืมไต่ขวาได้ครับแพทริกโอ้โหโดนแข้งซ้ายคืน อือหือ
โอ้โหดูดีเลยครับ โอ้แพทริกก็มาเรื่อยๆครับโอ้ยเจอข่าวของสมิงหนุ่ม
โอ้โหเตะเข้าจากก้านคอเลยครับแบบนี้
แพทริกไม่สนครับ ถีบสกัดเอาไว้ จับจับแล้วยังไงครับ
โอ้โห แต่ปากศอกไม่โดนเลยครับสมิงหนุ่ม วันนี้ต้องการสูงๆนะครับโดยเฉพาะหมัดขวาครับต้องระวังหมัดหน้าฮุกซ้ายของแพทริกซาน่าด้วย ไต่ขวาเข้าไปครับ โอ้โหเอามีโยกหลอกโยกหลอกโอ้โหงงไม่งงครับ
จะงงตัวเองหรือเปล่าสิครับเจอแข้งขวาเข้าไปเต็มๆเลยครับ
อือหือ back kick ครับแต่ว่าก็โดนไปปลายเท้า
โอ้ตบขวาสวยครับแพทริก คือลักษณะการต่อยนี่ต่างกันเลยครับคนนึงนี่มาแบบเร็วจุกจิกจุกจิกครับอีกคนนี่ดักเอาเน้นๆครับ
โอ้โหหมัดขวามาแล้วครับสมิงหนุ่มครับวันนี้ไม่กลัวหมัดของซาน่าเลยครับ แลกเป็นแลกโดนเป็นโดน โอ้โห แหม่เล็กกว่าสั้นกว่าแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่เสียวนะครับ ไต่ซ้ายมาครับอาจิ้มหมัดขวา
แข้งซ้ายครับ
โอ้โหฮุกซ้าย กอดรัดวงในครับวงในยังไม่ได้เปรียบครับ
อืมแข้งซ้ายสวยครับ คือจังหวะโอ้โหถีบทำลายจังหวะแล้วก็ตามด้วยหมัดขวาแพทริก
งัดศอกซ้าย
โอ้งัดศอกนี่มีเสียวเลยครับ
โอ้โหหมัดขวา
โอ้ย
โอ้โหลุ้นนี่หัวใจจะวายครับ คือถ้าโดนมันก็มีสิทธิ์ การชกยุติแล้วครับ
ถีบหน้าสวยครับสมิงหนุ่ม จิ้มขวา หมดยกแรกครับ
ก็ต่างคนต่างโดนเลยครับยกแรกที่ผ่านมาครับ
อ่ะดูภาพช้าครับนี่ครับแข้งซ้ายเข้าเต็มกรามเลยครับสมิงหนุ่ม โอ้ยังทนได้มี back kick ไม่โดนครับ
ไปติดนวมนะครับ โอ้โหหมัดขวานี่โดนเต็มๆสันหมัดเลยครับแต่ว่ายังไม่เป็นไรครับ ถีบหน้าครับโอ้โหเค็มๆมันๆครับลูบปากเลยครับ
อ่ะวางต่อยกสองครับสมิงหนุ่มครับจุกยังตั้งอยู่ครับ
อ่านิ้ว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 จิ้มตานิ้วจิ้มตาโอ้โห
ไม่สนแล้วครับไม่สนไม่ถึงบอกไม่รู้
มีปาตาปล่อยไปปล่อยครับแต่ว่ากรรมการยังไม่ว่าอะไรครับ
อ้าว อ้าวสมิงหนุ่มบอกมาทำกับผมอย่างนี้เหรอ ปากศอก
หัวแข้งขวาต่อยขวาเข้ามารวบครับแพทริกกดลงมา
โอ้ยตบซ้ายสวยครับแพทริกเอาจะถีบหน้าสมิงหนุ่มหวดแข้งคืน ปากศอก จับใครตีใครสอดแขน หมัดขวา
โอ้แตกแล้วได้เรื่องแล้วครับ
นานแล้วครับ ก็ไปจิ้มตาเขาก่อนนะครับ
แต่ดูแล้วไม่น่ามีอะไรนะครับ แต่บริเวณตีนผมแล้วครับ
หมอบอกแค่นี้สบายครับ อ่าสมิงหนุ่มบอกได้ครับเดี๋ยวผมขยายขนาดให้ครับ จิ้มลำตัวกระโดดเข่าลอยตามด้วยศอก อ่ะยังหวดแข้งอยู่ครับ ขยับขยับ จิ้มลำตัว แข้งซ้ายครับ หมัดขวาโอ้แพทริก
โอ้โห
ลำบากแล้วครับ
โอ้โหตอนนี้ครับตาขวานี่ชโลมไปด้วยเลือดเลยนะครับจิ้มขวาลำตัวเลยครับโอ้ตามขย่ำแล้ว
ต้องตี โอ้ต้องตีกันเชียงถอยอย่างเดียวเลยครับแพทริก
สาบาทีมครับ อ่ะกรรมการว่ายังไงครับให้พี่หมอดูอีกทีนึงครับโอ้โหเลือดมันออกเยอะเหลือเกิน โอ้พี่หมอแกเอากระดาษ นั่นแหละครับสำลีชุดเดิมเลยครับซับอีกครับ
สบายครับหมอบอกเดี๋ยวเย็บให้ครับต่อยให้เสร็จก่อน
อาจจะได้เย็บรวมทีเดียวครับเวียงมากับหลังสองครั้งไม่โดน เกี่ยวมาโอ้โหฟันศอกขวาไม่ถึงครับถีบซ้าย
แม่ใจคอแกกะจะเปิดอีกแผลครับสมิงหนุ่ม
ขยับขยับไปหลอกล่อ มีซ้ายวัดระยะครับ ขยับเข้าไปอีก โอ้โหเตะขวาอัด โอ้แต่ว่าก็ยังสู้นะครับหมัดขวาของแพทริกซาน่านี่ก็ยังประมาทไม่ได้นะครับ โอ้ย มีขวาครับ
อืมจะตีตีไม่ได้ครับแพทริก
กรรมการเตือนครับ อย่าเหนียวเชือก
จับจับอย่างหวดขวาครับสมิงหนุ่ม ปากศอกสู้เหมือนกันนะครับแพทริก โอ้แต่โดนหมัดอีก
โอ้
บอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจาน
บอกจานจาน
ขอเวลาสักครู่ครับจาน
<laughs> ไม่รู้ว่านิ้วจิ้มตาหรือว่าเลือดเข้าตานะครับ
แหมก็ตอนต้นยกแกเอานิ้วไปจิ้มตาสมิงหนุ่มครับ โอ้จะนกกรงหัวจุกเดือดเลยครับ
โอ้โหไต่ขวาอัดครับเต็มๆ ต้องตบเกียร์ถอยก่อนเลยเลยครับ อือหือ
แหมเป็นเรื่องเลยครับยกที่สองครับ โอ้แพทริกครับ ดูภาพช้าก่อนครับนี่ไปศอกใส่ก่อนครับ แล้วดูจังหวะของแกตอกลงไปดื้อๆเนี่ยนะครับ
โอ้โหน่าจะแตกตรงนี้ด้วยเลยครับ ปากยังก็ต่อตะปูเลยครับ
โอ้โห ฤาษีบทยาเข้าไปตรงๆเลยครับ จังหวะนี้เวียงมากลับหลังไม่โดนครับแพทริกซาน่า
ไปซ้ายอัดเข้าไป จิ้มขวาครับ
โอ้โหต่อยแบบเมามันมากเลยครับสมิงหนุ่ม
เนี่ยไม่รู้ว่านิ้วนิ้วจิ้มตาหรือว่าเลือดเข้าตานะครับ
แม่ไหวก่อนทีครับโทษทีนะพี่ อ่ะพอขอโทษเสร็จก็ลุยเลยครับสมิงหนุ่ม
มีเบิ้ลแข้งขวาครับสมิงหนุ่มโต้แข้งซ้าย
โอ้เบิ้ลแข้งดีครับแพทริกซาน่ามาอีกแล้วครับ
กลายเป็นคึกคักคักคึกไปเลยครับแพทริกซาน่า
โอ้สิ่งที่น่าเป็นห่วงสมิงหนุ่มก็คือเรี่ยวแรงนี่แหละครับ จับต่อยขวาโอ้ยเสียบเข่าอ่ะกรรมการไม่นับครับ อ่ะขอไวสักทีแล้วก็ต่อยต่อครับ หัวซ้าย
อือหือถีบซ้ายครับ ต่อยขวาลำตัว อ้าวยังไงครับยังไงครับเจอลำตัวเข้าไป ขยับหลอก
อืมอ่ะสายมาครับอ่ะสายคืนติดบังครับแพทริก โอ
แห่กรรมการแห่บอลเลยครับจะถอยไปไหนครับ
้ แหม
จับซ้าย โอ้โหหมัดขวาไม่โดนครับเอารัดล่างมาแล้วก็พาเททิ้งลงไป
แผลนะมันไม่ได้ใหญ่มากครับแต่เลือดเนี่ยครับ หมอดูก่อนครับ หมอบอกสบายครับ
ไม่เป็นไรครับสำลีมีเป็น ก้อนครับ
โอ้มิงหนุ่มบอกค้างขอต่อนะครับท่านแบบนี้ครับ
โอ้โหมีขยับหลอก แต่ว่าสมิงหนุ่มตอนนี้ไม่กลัวเลยนะครับโอ้โห
โอ้โห
back kick โชว์ มีสลับขาเตะอีก
แข้งขวามา ขวาไปครับ ถีบเอาไว้ จิ้มลำตัว
อือหือถีบขวา อ่ะจะเอาคืนบ้างครับแพทริกซาน่ายังไงดี ไต่ขวาก็ไม่ถึงครับปากศอกไม่โดน
โอ้
โอ้โหศอกกลับไปเข้าท้ายทอยครับ
ย หวดแข้งขวาเต็มๆครับสมิงหนุ่มโยกโยกหาจังหวะ โอ้แต่อาวุธแกก็ยังจุกจิกยังมีโต้มีเถียงตลอดครับสำหรับแพทริกซาน่าจากฮังการีครับ
หมัดขวายังไม่ถึงครับงัดศอกซ้าย โอ้โหปากศอกอีกแล้ว ปากศอกอีกแล้วโอ้ยแทงเข่าขวา ต้องถอยนะครับเจอเข่าของสมิงหนุ่มเข้าไป
โอ้โหเลือดก็เปลอะเต็มไปหมดแล้วครับสมิงหนุ่ม
อ่าจะหมุนจะหมุน หมดยกสุดท้ายครับ
โอ้โหวันนี้มาดุจริงๆครับสมิงหนุ่ม นี
อืม่เชือดคอโชว์เลยครับ
ครับเชือด <laughs> ดูภาพช้าครับนี่จิ้มขวา แหมทำท่าจะหลอกต่อยบนแล้วก็เสียบลำตัวครับ ถีบซอกคอ
รัดล่างเลยครับทำอะไรไม่ได้เลยครับแล้วก็เหวี่ยงทิ้งลงไป หลุดครับแข้งขวา มี back kick อีกต่างหากแต่ว่าไม่โดน
แน่นี่ก็สลับเท้าเตะเหมือนกันแพทริกไม่โดนเหมือนกันหักศอกครับ ขณะที่ซาน่านี่จะศอกกลับ เดี๋ยวดูนะครับแพทริก สมิงหนุ่มต้องต่างฝ่ายต่างไม่โดนครับ โอ้โหโดนบริเวณกลางหลัง ครับกำปั้นขวา
We have our winner here by way of unanimous decision กรรมการทั้ง
ของซาน่า
สามท่านของเราครับ ให้คะแนน สามสิบ ต่อ ยี่สิบแปด Well, for the winner from the red corner.
แล้วก็ไม่เป็นปัญหาครับสมิงหนุ่มศิษย์หนุ่มน้อยครับชนะคะแนนไปครับ แล้วเดี๋ยวเต้นอำลาเบรกนี้สั้นหน่อยครับ